เลิกไม่เลิก บุ๋มปนัดดา เคลียร์ปม สงสัยไร้รูปคู่ ก๊อตอาทิตย์ แฟนหนุ่มมาสักพัก กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมากค่ะสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี หลังจากเปิดตัวหวานใจหนุ่มหล่อกล้ามโตซิกแพคแน่น ก๊อตอาทิตย์อนันทวัน ดีกรีนักกีฬาเพาะกาย และนักกีฬายิงปืนรณยุทธทีมชาติค่ะ แต่พักหลังเนี่ยชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าทั้งคู่ไร้โมเมนต์สวีทหวานเหมือนก่อน แถมในอินสตาแกรมยังไม่ค่อยเห็นรูปคู่มาพักใหญ่ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วหรือเปล่า ล่าสุดค่ะบุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์ภาพกำลังกินปิ้งย่างกับลูกสาวและหนุ่มก๊อตพร้อมเคลียร์ชัดถึงปมข้อสงสัยว่า เนื่องจากวันนี้มีข่าวที่ช่องวัน สงสัยว่าทำไมบุ๋มไม่ลงรูปกับพี่เขาเลย วันนี้ก็เลยขอเคลียร์ข้อสงสัยนะคะ ยังเป็นครอบครัวตามปกติค่ะ เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมาบุ๋มเน้นลงพื้นที่ และมีประเด็นว่าตอนลงรูปกับพี่เขาช่วงแรกๆ มีคนมันเหน็บด้วยคำหยาบคาย ด้วยความสนุกเกินงาม ซึ่งตัวพี่เขาเป็นคนนอกวงการ และน้องๆเองก็ไม่ควรมารับผลกระทบแบบนี้ บุ๋มก็เลยอยากปกป้องและก็แคร์ความรู้สึกทุกคน เลยเลือกที่จะไม่ลงรูปเลย แต่พอไม่ลงรูปก็กลายว่าเลิกกันหรือเปล่า ยังปกติดีนะครับ เพียงแต่ปนัดดาบ้านลงพื้นที่เน้นช่วยคน แค่นั้นล่ะค่ะ รักทุกคนนะคะ งานนี้เรียกว่าเคลียร์ชัดแล้วนะคะว่าความรักของทั้งคู่นั้นก็ยังแฮปปี้กันดีอยู่ และยังไม่ได้เลิกรากันตามที่หลายคนสงสัยแต่อย่างใดจ้า